ทีนี้เรามาทบทวนกันอีกรอบนึงดีกว่าว่าในส่วนของต้นทุนเนี่ยทางบัญชีเนี่ยได้ทำการแยกเป็นต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับสินค้าหรือว่า product cost นะครับก็คือต้นทุนทั้งหมดนะครับที่เราจ่ายไปหรือว่าใช้ไปเพื่อให้ได้ตัวสินค้าสำเร็จรูปหรือว่าสินค้าคงเหลือตรงนี้ กับต้นทุนอีกประเภทหนึ่งก็คือต้นทุนที่เกิดขึ้นตามงวดเวลาหรือเรียกว่า period cost เป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นโดย benefit ที่เราจะได้รับจากต้นทุนประเภทนี้ก็คือจะได้รับแค่ period ที่เรามีการจ่ายหรือว่าใช้ไปนะครับผมตรงนี้ต้นทุนที่เรียกว่า product cost เนี่ยย้ำนะครับว่าทางบัญชีจะรับรู้เป็นสินทรัพย์นะครับในงบแสดงฐานะทางการเงินก่อนแล้วค่อยบันทึกเป็นต้นทุนขายในงบกำไรขาดทุนเมื่อกิจการได้ทำการขายออกไป ในส่วนของตัว period cost หรือว่าต้นทุนตามงวดเวลาเนี่ยมันคือต้นทุนที่เกิดขึ้นตามงวดเวลาดังนั้นแสดงว่าเราจะรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายเลยนะครับไม่ต้องเข้างบแสดงฐานะทางการเงินแล้วครับโอเคต่อมาเนี่ยในส่วนตรงนี้เบิร์ดอยากให้ทุกคนลองนึกภาพตามนะครับว่ารายการอะไรบ้างที่เราจะมักจำแนกผิดว่าเฮ้ยรายจ่ายเนี้ยมันคือสินทรัพย์รายจ่ายเนี้ยมันคือค่าใช้จ่ายบางทีเนี่ยในมุมมองของนักบัญชีกับในมุมมองของคนทั่วไปเนี่ยมองรายการเดียวกันเนี่ยต่างมุมกันอ่ะเรามาดูกันดีกว่าเราบอกว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการผลิตพวกอ่ะค่าเช่าโรงงานค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรนะครับค่าเสื่อมราคาโรงงานอย่างเงี้ยเมื่อเราได้มีการจ่ายอ่ะอย่างเช่นเราบอกว่าในงวดเนี้ยเราบอกว่าเราได้จ่ายค่าเช่าโรงงานและ1ล้านบาทเบิร์ดอยากถามว่าไอตัวค่าเช่าตรงเนี้ยเราจะบันทึกเป็นสินทรัพย์หรือจะบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายดีนะครับทุกคนลองนึกไปตามเบิร์ดนะครับว่าค่าเช่าโรงงานอ่ะเอาเป็นค่าเช่าโรงงาน1ล้านละกันนะครับเราจะบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายดีหรือจะบันทึกเป็นสินทรัพย์ดีนะครับอ่ะอยากให้ทุกคนลองนึกครับติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับโอเคขอเฉลยนะครับลองนึกคำตอบที่ตัวเองอ่ะตอบไว้ในใจดูนะครับและเดี๋ยวดูว่ากับที่เราเฉลยเนี่ยมันใช่หรือเปล่านะครับอ่ะเฉลยครับค่าเช่าโรงงานนะครับค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรเราบันทึกเป็นสินทรัพย์ เราบันทึกเป็นสินทรัพย์หรือว่าอยู่ใน item ของตัวสินค้าคงเหลือก่อนในงบแสดงฐานะทางการเงินคือตรงเนี้ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยตรงตาม practical ก็คือตรงตามวิธีปฏิบัติอย่างเช่นเราบอกว่าเราจ่ายค่าเช่าโรงงานนึกภาพตามนะครับในปีนี้เราจ่ายค่าเช่าโรงงาน1ล้านบาทนะครับผลิตสินค้าทั้งหมด10,000หน่วยแต่ปรากฏว่าเราขายไม่ได้เลย เราจ่ายค่าเช่าตรงนี้1ล้านบาท สำหรับผลิตสินค้า 10,000 หน่วย แต่ปรากฏว่าในงวดนี้เราบอกว่าเราขายไม่ได้เลยนะครับ คือถ้ามองในมุมมองตาม practical เนี่ย ตาม common sense ของแต่ละคนเนี่ย เราจะมองว่าเฮ้ย ค่าเช่าโรงงานเราจ่ายไปแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะขายไม่ได้ก็ตาม เราต้องบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย ถูกไหมครับ อันนี้คือมองในมุมมองของคนทั่วไป ค่าเช่าโรงงานจ่ายแล้ว ถึงแม้จะขายไม่ได้ ก็เราจ่ายไปแล้วอะเราต้องบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายเลย ดังนั้นแสดงว่าถ้าเราผลิตสินค้า10,000ชิ้น และขายไม่ได้เลยสักชิ้น ดังนั้นในมุมมองของคนทั่วไปนะครับ หรือมองในมุมมองของผู้บริหาร จะมองว่าตรงนี้เป็นขาดทุนแน่ๆ1ล้านบาท แต่ถ้ามองในมุมมองของนักบัญชีนะครับ หรือว่าบัญชีการเงินเนี่ย จะมองว่าไอ้1ล้านบาทตรงเนี้ยเราต้องบันทึกอยู่ในรูปของอันนี้ค่าใช้จ่ายการผลิต อย่าลืมนะครับว่าเวลาเราจะผลิตสินค้าชิ้นหนึ่งได้เนี่ย นอกจากตัววัตถุดิบแล้วเนี่ย เรายังต้อง add ตัวค่าแรงถูกไหมครับ point เลยคือ add ค่าแรงนะครับ แล้วก็ add ตัวค่าใช้จ่ายการผลิตต่างๆนะครับ หรือบางคนจะชอบเรียกว่าค่าโสหุ้ยก็ตามนะครับผม และเมื่อเราเอาพวกเนี้ยเข้าสู่กระบวนการผลิต เราก็รับรู้เป็นรายการงานระหว่างทำไอ้งานระหว่างทำเนี่ยคำถามอยู่ไหนก็ยังอยู่ในกิจการนะครับ อยู่ในความควบคุมของกิจการนะครับ ดังนั้นแสดงว่าไอ้ตัว1ล้านบาทเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ ดังนั้นแสดงว่าต้นทุนเนี่ยจะถูกฝังหรือถูกสะสมอยู่ในรูปแบบของสินค้าสำเร็จรูปหรือว่าสินค้าคงเหลือนะครับผม แต่ว่าเมื่อมันเข้ากระบวนการผลิตเนี่ยมันก็เรียกว่างานระหว่างทำและเมื่อมันทำเสร็จมันก็จะเรียกว่าสินค้าสำเร็จรูปถูกไหมครับ ดังนั้นแสดงว่า 1 ล้านบาทที่เราจ่ายในทางบัญชีเนี่ยยังมองเป็นรายการสินทรัพย์ ทุกคนตามเบอร์ทันไหมครับ ทางบัญชียังมอง 1 ล้านบาทเมื่อกี้ไอตัวค่าเช่าเมื่อกี้นะครับผมมองเป็นสินทรัพย์ เพราะว่าเราจ่ายเพื่อเปลี่ยนนะครับวัตถุดิบเนี่ยมาเป็นสินค้า ดังนั้นไอตัวเนี้ยเราเรียกว่าต้นทุนแปลงสภาพตรงนี้นะครับมันก็จะถูกบันทึกอยู่ในรูปแบบของงานระหว่างทำแล้วก็กลายเป็นตัวสินค้าสำเร็จรูป และเมื่อเราขายเราค่อย realize หรือว่าเปลี่ยนสภาพตัวสินค้าสำเร็จรูปเนี่ยที่เป็นสินทรัพย์เนี่ยออกมาเป็นต้นทุนขายอย่างสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับผม ดังนั้นเนี่ยในมุมมองของทางบัญชีจ่ายค่าเช่า 1 ล้านบาทนะครับสำหรับผลิตสินค้าในงวดนี้ 10,000 ชิ้น แต่ปรากฏว่าขายไม่ได้เลย ดังนั้นเมื่อขายไม่ได้เลย ค่าใช้จ่ายก็ไม่มี เพราะว่าไอ้1ล้านบาทมันอยู่ในรูปแบบของตัวนี้นะครับอาจจะอยู่ในรูปแบบของงานระหว่างทำนะครับถ้าสินค้ายังแบบ work in process นะครับแล้วก็อาจจะอยู่ในสินค้าสำเร็จรูป เมื่อสินค้ายังไม่ได้ถูกขายจะเป็นต้นทุนขาย เห็นไหมครับผม อันนี้ครับเป็นมุมมองที่เราอยากจะยกมาพูดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในทางบัญชีการเงินนะครับ financial accounting ก็คือที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยนะครับ กับในทางบัญชีบริหาร managerial accounting เป็นบัญชีสำหรับการตัดสินใจ บางสิ่งบางอย่างของผู้บริหารเองเนี่ยมองสิ่งของอย่างเดียวกันนะครับ แต่รับรู้รายการต่างกัน อะไรทำนองเนี้ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวต่อจากเนี้ยเบิร์ตจะมีสไลด์ที่พูดเกี่ยวกับการตกแต่งตัวเลขเกี่ยวกับต้นทุนนะครับ ตรงเนี้ยที่เรามีการจ่ายไปประมาณนั้นอ่ะโอเคครับ